ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลัง หวยออกเนาะพูดสั้นๆแบบชาวบ้านเรา <laughs> ผลรางวัลก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ บนล่าง เลข สองงวดแล้วเนาะ เลขล่างไป มันบีคืออยู่เลขบน เลขบน 09มาลงออกเลขล่างเฉยเลยนะครับสองงวดแล้ว วันนี้ เดี๋ยวจะมาตามต่อในชุดที่เข้านะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ คำเตือนนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel เราก็คงไม่ได้ทวนอะไรเยอะนะเนาะเพราะว่า เดี๋ยว เวลาลงคลิปแอดก็จะค่อยๆทยอยลงให้ดูก็แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นก็ ยินดีกับทุกท่านนะครับผมท่านไหนที่ถูกรางวัลเนาะ ท่านไหนที่ยังไม่ถูกก็ สู้กันใหม่นะครับผมยังมีงวดหน้าเสมอเนาะ ก็อย่างที่คุยกันเนาะพูดกันทักทายกันก็ ยังไงล่ะเราก็เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะพอได้ลุ้นพอได้ฟังนะครับผม วันนี้ก็จะมาเริ่มต้น คลิปแรกด้วยการมาดูนะครับ10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะแอดเอามาชนกันที่7สูตรนะครับผม แล้วทีนี้ มันชัดไหม ที่ชนครบ7สูตรก็จะมี3เนาะ3กับ9ที่ชนครบ7สูตร รองก็จะมีใกล้เคียงก็จะมีพวก8พวก6 8 8 5แล้วก็0เนาะที่ชนใกล้เคียงกับ7เนาะ6สูตร แต่ทีนี้รองอีกก็จะมี6กับ7แล้วก็1ก็4เนาะที่มัน5สูตรใกล้เคียงกับ7ก็5 6 7ทีนี้ถ้าจะเอาหมดเลยมันก็เยอะนะครับผมถ้านับดูเนาะ <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห9ตัวเลยนะครับผมมันก็ใกล้เคียงทั้งนั้นมันก็จำเป็นต้องหาตัวตัดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอตัดแล้ว มันก็ตัดแม่นซะเหลือเกินเนาะ ไปตัดตัวที่ใช่ออกนะครับผม ศูนย์นี้นะครับผมใกล้เคียงกับ7คือ6สูตรเนาะมันมาติดดับล่างทุกหลักนี่สำคัญมัน ก็เลยได้ไป จำเป็นต้องได้ตัดออกก็เลยให้เด่นไปที่9แล้วก็3ตรงนี้เนาะ9แล้วก็3รอง5กับ7 5กับ7นี่มันดับน้อย มันไม่มีติดดับล่างทุกหลักแล้วมันดับแค่2สูตร ก็เลย5กับ7นี่เป็นตัวรองเนาะ5นี่ใกล้เคียงกับ7ก็คือ6สูตรเนาะ7ใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับ 7 ก็คือ 5 5 สูตร 5 6 7 แต่ทีนี้ 8 นี้มันก็ดับล่างทุกหลัก แล้วก็ดับไปที่ 4 สูตร 5 สูตรเนาะก็เลยไม่ให้เป็นตัวรอง อันนี้ถูกอยู่เนาะดับอยู่ แต่ศูนย์นี่ดับไม่อยู่นะครับผมเลข 4 ตัว 9 3 5 7 ไม่มาเลยนะครับผม ตัวที่เข้าจริงๆก็คือ0เนาะ <coughs> สูตรมันเดินนะครับ สูตรมันเดินดีนะแต่ตัวตัด มันไม่ balance กันเนาะ พลาดไปนะครับผม ก็จาก 7 สูตรเข้าที่ 6 สูตรเนาะก็เข้าไปที่ 0 0 0 0 0 เข้าที่ 6 สูตร 1 2 3 4 5 6แล้วทีนี้อย่างที่แอดได้ทำให้ดูเนาะ6 สูตรนี้แอดกลับไปใช้งานเหมือนเดิมจำได้ไหมบางคนบางท่านนะได้เห็นสูตรตอนที่แอดทำก็จะจำได้เนาะในหลัก10เนาะ แต่มันก็นานเนาะเพราะว่าเลขล่างนี่เรา ลงนี้ ก่อนเลยเพราะว่าลงเลขล่างก่อนค่อยมาลงเลขบนเนาะมันก็หลายวันก่อนหวยออกก็จำไม่ค่อยได้เนาะ นั่นแหละที่แอดลงแล้วทีนี้แอดได้กลับไปใช้งาน เหมือนเดิมก็คือ8ตัว คือเอาผลลัพธ์จากการคำนวณที่เลข8ตัว แล้วทีนี้สูตรนี้ แอดไม่ได้กลับไปใช้8ตัวนี่ใช้ที่7ตัว มันก็เลยไม่มีศูนย์กับเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่ากลับไปใช้เหมือนเดิมมันจะมีศูนย์กับเพื่อนอยู่นะ แต่ทีนี้เขาเดินมายาวยาวเหมือนกันยาวพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาหลุดงวดเดียว ก็จะให้โอกาสเขา แอดก็จะเอามาชนทั้ง7สูตรเหมือนเดิมนะแต่ทีนี้ก็จะเอาเนี่ยกลับไปใช้เหมือนเดิมเอา8ตัวเหมือนเพื่อนนะ เพื่อนมีแต่8ตัว8ตัว8ตัวมีอันเดียว7ตัวไม่มาจ้อย <laughs> ครับผมอันนี้ก็จะเอากลับไปใช้8ตัวเหมือนเดิมเนาะเรามาเริ่มกันใหม่นี่ผลรางวัลออกที่09เนาะตัวเข้าจริงคือ0เป็นตัวรองจาก7แต่ไม่ได้เอามาเป็นตัวรองเวลาจับคู่นะครับก็ถือว่า สูตรเดินแต่เราจับพลาดเนาะครับผมแก้ตัวใหม่นะครับนะถือว่าสูตรก็เดินโอเคอยู่นะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่ แอดจะเอามาเรียงกันเลยเนาะสูตรอันนี้จำสัญลักษณ์เขาเนาะ BW 7 3M 2B เนาะแล้วก็ B5 B5 นี่9/1นะครับผมก็จะเอามาเรียงกันทำจับคู่กัน ชนกันนะครับชนกันก่อนแล้วค่อยมาจับคู่ 3M นะครับ 3M เริ่ม ได้สูตรไหนก่อนก็เอาสูตรนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียงกันนะครับผมนี่นะ 3M ก็คือเข้ามายาวต่อเนื่องนะครับผมนะ นี่ งวดที่ผ่านมา 6 8 9 0 1 3 4 5 นะครับผมนะ ก็เข้าไปที่0เนาะนี่หลัก10ครับผมถูกต้องเนาะ วันนี้นะครับผม ก็คำนวณได้ 0 2 3 4 5 7 8 9สูตรคำนวณคงไม่ได้ทำให้ดูเนาะเพราะว่ามันยังไงล่ะมันหลายสูตรเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านต้องการสูตรไหนชอบสูตรไหนเป็นพิเศษก็ถามได้นะครับโดยแอดจะเอาให้ดูนะถ้ามีเวลาเอาไว้ ช่วงที่เราลงแบบว่าให้เป็น ครบๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่างๆค่อย จะลงให้ดูนะครับว่าสูตรแบบไหนเผื่ออยากได้นำไปใช้นะครับผมจริงๆแล้วเลขมัน8ตัวมันก็เยอะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องหาตัวตัด แต่บางท่านก็อยากจะได้เนาะก็มีนะเพราะว่าคนก็แต่ละท่าน ก็หลายคนหลายความคิดเนาะอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับผม 0 2 3 4 5 7 8 9นะครับสูตรที่1นะ สูตรที่2ก็คือ 2B นะครับ 2B 2B นี้นะครับ นี่ก็เดินดีเดินยาวอย่างที่แอดบอกเนาะปื๊ดแต่ทีนี้ สีส้มๆนี่แอดทำมา มันยาวมาเป็น20งวดปั๊บ ไม่ใช้ งวด21มาจ้อยนี่เห็นไหมมาที่ตำแหน่งที่6ตรงนี้เนาะนี่ แต่แอดก็เลยบวกมาในงวดที่ผ่านมาอันนี้แอดก็ได้ลงให้ดูนะแอดบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปใช้เหมือนเดิมบางสูตรก็จะไม่ใช้เหมือนเดิมแต่ว่าลองเขียนไปใส่ถ้าเพื่อนเขามีก็แสดงว่ามันอาจ จะมาก็ได้ถ้าเพื่อนเขาไม่มีก็อาจจะดับเหมือนเดิม แอดก็เลยได้ใช้พวกนี้แอดคิดว่ามันคงไม่มาตัวแถวเดียวกันหรอกมันก็มาตรงนี้เนาะมันไม่มาแถวเดียวกันจริงๆนะครับผมมันก็มาที่0ตรงนี้เนาะบอก0 9 0คือหลัก10เนาะ9 8 9 0 2 3 4 5 6คือตำแหน่งตรงนี้ที่แอดได้ลงให้ดู ตอนงวดที่ผ่านมานะ บางท่านก็อาจจะสงสัยอยู่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ แต่บางท่านก็จะจำได้นะครับเส้นสีส้มๆนี้นะครับมองผ่านตากันนะ งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้ก็คำนวณได้7 8 9 1 2 3 4 5นะครับดับที่6นะ7 8 9 1 2 3 4 5ดับที่6นะ8ตัวนะใช้8ตัวเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็สูตรนี้นะครับผม สูตรนี้แหละที่แอดบอกว่าเขาก็เดินดีเดินยาวแต่บังเอิญว่างวดที่ผ่านมาแอดใช้ฝั่งนี้นะแอดใช้ฝั่งนี้แอดไม่ได้ใช้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันไม่มานี่แหละที่แอดบอกมันไม่มาแล้วได้กลับ มันไม่มีศูนย์มันมีแต่9เนี่ยศูนย์มันอยู่ตัวดับนี่แต่ถ้าเกิดใช้สูตรนี้ศูนย์มันอยู่นี่ ถ้าได้ใช้สูตรนี้มันก็จะมานี่ สูตรที่สูตรแรกนั่นแหละสูตรแรกก็คือสูตรนี้นี่ นะ นี่1เนี่ยสูตรแฟต2เนี่ย1 2 3 4 5 6 7เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7เนี่ยถ้าใช้สูตรนี้ตอนนู้นนะตัวที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย นะถ้าเอา บังเอิญว่าไม่ได้เอาตัวสูตรนี้ไปใช้มาเอาสูตรนี้มันเลยไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็กลับมาใช้สูตรเดิม วันนี้นะครับคำนวณได้ 8 9 0 1 2 3 4 5 นะ 8 9 0 1 2 3 4 5 สูตรต่อมานะครับผม สูตร B5 นะ B5 อันนี้ก็ได้7เนาะที่แอดบอกว่าจุดนี้แอดก็จะเอาเนาะ ในคลิปนั้นเนาะก็แอดก็ได้เอาไปวางไว้ที่ 7 8 9 0 1 2 3 4 สูตร B5 นะ7 8 9แอดไม่ได้เขียนแต่แอดเอาไปใช้นะ7 8 9 0 1 2 3 4นี่นะ7 8 9 0 1 2 3 4นะครับผมที่แอดบอกเลยแอดย้อนแอดเอาไปใช้เหมือนเดิมทุกสูตรเว้นสูตรนั้นสูตรเดียวก็เลย ไม่มาเหมือนเพื่อนเนาะ แล้วก็สูตรนี้นะครับสูตร9/1นะสูตร9/1นะสีชมพูนี้ไม่ใช้ สีส้มๆนี้เฝ้าระวัง แต่เขาก็มาในสูตรมาชุดนี้เนาะงวดนั้นเขามา61นะตัวนี้เขามา งวดต่อมา5 6 7 8 9 0 2 3เขาก็ไม่ได้เดินที่แถวเดียวเขาย้อนกลับมาออกตัวใหม่นี่ ตำแหน่งที่เคยออกใน7ตัวนี่แหละ1 2 3 4 5 6 7 <coughs> วันนี้เขาจะออกตำแหน่งนี้ไหมหรือว่าจะออกในตำแหน่ง พวก7ตัวนี้นะครับผม <coughs> วันที่ผ่านมามีดับด้วยนะดับ1ก็ดับอยู่เนาะ ออกที่0นะ0หลัก10งวดนี้คำนวณได้6 7 8 9 0 1 2 4 5 6นี้เป็นตัวดับนะอันนี้ดับซ้ำกันอันนี้ก็ดับ6อันนี้ก็ดับ6นะ7 8 9 0 1 2 4 5นะครับผม แล้วก็ต่อมา BW เนาะ BW อันนี้สีส้มๆนี้มันไม่มานานแล้ว18 19งวดแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้แหละ แต่พองวดที่20 21มันลอยมาเนาะ อันนี้ก็8ตัวงวดที่ผ่านมาก็ใช้ครบนะใช้ทั้ง9 0 1 3 5 6 7 8ดับ2 4ก็ดับอยู่0ก็มาหลัก10งวดนี้8 9 0 2 4 5 6 7ดับที่1แล้วก็3 8 9 0 2 4 5 6 7แล้วก็สูตรเซเว่นเนาะสูตรเซเว่น นี่ก็ ตั้งกันนู่นมานี่แอดก็เริ่มทำ ไว้16 17งวดแล้ว ไม่มาแต่ก็ยังใช้อยู่นี่เฝ้าระวังสีส้มๆนี่เฝ้าระวังงวดที่ผ่านมา9 0 1 3 4 5 7 8ดับ2 6แล้วก็8กับ2ดับอยู่นะดับอยู่ทั้ง4ตัว 0ก็เข้าหลัก10เด่นที่ทำมีนะวันนี้นะครับ0 1 2 4 5 6 8 9ดับ3กับ7ดับที่8แล้วก็2ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าทำไมมันดับตัวเดียวกันตัวเดียวกันถ้า37ก็37ถ้า2ถ้า82ก็82เพราะว่าตัวเลขมันเป็นคูณเนาะ ลงท้ายตัวไหนมันก็เลยได้คล้ายกันนะครับผม0 1 2 4 5 6 8 9นะครับผมในสูตรนี้นะ สูตรหมดครบนะครับครบแล้วนะ เสร็จแล้วเอามาเรียงไว้ตรงนี้นะครับผม10ล่างชน7สูตรนะครับผมนะงวดประจำวันที่16เดือน2 67นะ สูตรที่1ถึง7นะทำไว้เรียบร้อยเอามาเรียงไว้แล้วนะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับปากกาสีแดงข้างบนนี้ก็แทนค่าหลัก10จาก0ถึง9นี้นะครับแทนค่าหลัก10นะปากกาสีแดง ปากกาน้ำเงินแถวข้างล่างนี้นะครับจาก0ถึง9นี้กี่สูตรชนที่กี่สูตรกี่ตัวเนาะเอามาเรียงกันไว้นี่นะครับแท้ได้ไปทำไว้แล้วจาก7สูตรนะครับผม0ชนที่5สูตรนะ1 2 3 4 2อันนี้ไม่มี5นี่นะ0 5สูตร1 5สูตร2 7สูตร3 4สูตร4 7สูตร5 7สูตร6 3สูตร7 5สูตร8 7สูตร9 6สูตร ทีนี้แอดก็ คิดอยู่ว่าจะพยายามไม่ใช้เลขดับนะ แต่มันก็ เนี่ยเวลามันชนเนี่ยมันก็ชนเยอะชนแบบใกล้เคียงกันนะ ถ้าเราจะเอาแบบใกล้เคียงด้วยก็แล้วก็ตัวที่มันเด่นด้วยก็จะมี4 5นะสมมุติว่าตัวข้างบนนี้จุดจุดไข่ปลานี้ก็คือ ท่านไหนที่เคยดูก็จะจำได้เนาะ1จุดแทนค่าดับ1สูตรเนาะ5จุดนี่ก็คือดับ5สูตร ดับน้อยๆก็คือดับสูตรเดียวนะ ถ้าเราไม่สนใจตัวดับนี้นะถ้าจะเอาเด่นไปเลยก็จะมีตั้ง2 4 5เนาะแล้วก็8นะที่ชน7สูตรนะ แล้วก็รองอีกก็จะมี9ชน6สูตรรองอีก5นี้5แต้มนี้5สูตรนี้มันก็ใกล้เคียงกับ7นะ5 6 7เนี่ยมันไม่ได้ห่างเป็น3เนาะ มันก็จะมีรวมทั้งหมดก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนู่นนะก็เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จำใจต้องได้หาเลขดับ ที่คาดว่าเท่านั้นเนาะคาดว่า มาตัดเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับผม ว่าตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนนะครับก็พิจารณาช่วยกันนะ จากดูจากที่มันผ่านมานะครับแล้วก็ ดูจากที่มันผ่านมาเนาะอันนี้นะนี่ก็เข้าที่ตัวรองเนาะ จาก7สูตรเนี่ย0ชน6สูตรอย่างนี้เนาะ7มันไม่มาเห็นไหมชนครบมันก็ไม่มาเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ยังไงล่ะ เราก็พิจารณาดูพร้อมกันเนาะ ก็จะให้เด่นไปก่อนอันดับแรกเนาะ มันชนดับแค่ตัวเดียวสูตรเดียวคงไม่มีปัญหา ก็คือ4เนาะกับ5ชนที่7สูตรนะ รอง ก็จะมี2ชนที่7สูตร2ชน7สูตร แล้ว8นี้จริงๆแอดกะว่าจะไม่เอาเนาะแต่มันก็เคยเป็นอยู่นะ ดับชนเด่นเด่นชนดับก็คือ มันดับ3สูตรนี่แหละแต่มันก็เด่นนะมันก็มา อันนี้ก็เผื่อมันหลอยมาเนาะถ้าไม่เอาก็จะยังไงอยู่แต่ดับ3สูตรส่วนมากแอดจะไม่ค่อยเอา เนาะ เพราะว่า มันก็ดับเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ชนเยอะเหมือนกันก็เลยต้องเอา นะครับแต่9นี้มันไม่ติดดับเลย ชนที่6สูตรก็ใกล้เคียงกับ7เพราะฉะนั้นแอดก็จะให้เด่นไปที่4แล้วก็5นะครับผมนะ4แล้วก็5ในหลัก10ล่างนี้นะ เด่นไปที่4ที่ก็5แล้วก็2 8เนาะ2 8 9 9นี้รองนะ9แต่ทีนี้ กี่ตัว1 2 1 2 3 4 5ถ้าเกิดเราจะดูดีๆเอาตามที่มันดับเนาะ ก็จะให้เด่นไปเลยว่า4กับ5นี้เนาะเด่นกว่าเพื่อนนะก็คือ4กับ5แต่ จะให้2นี้เป็นรองก็คือมันชนดับน้อยเนาะ ชนดับที่2สูตรก็จะให้รองก่อนเพื่อน นะ แล้วทีนี้8กับ9นี้นี่มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งแอดจะให้9เป็นรองที่2นะ รองที่2แล้วค่อยมา8สุดท้าย เพราะเขาเป็นดับชนเด่น นะเขาก็ดับเยอะเขาก็ชนเยอะแต่อันนี้มันไม่ชนดับเลยเพราะฉะนั้นก็จะให้เด่นไปที่4แล้วก็5รอง2 9และก็8เนาะ4 4 5รอง2 9และก็8เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผม เด่นที่4 5รอง2 9และก็8ถ้าตรงนี้มันจะงงเนาะเอามาไว้ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผม ก็จะได้เด่นหลัก10ล่างงวดประจำวันที่16เดือน10เดือน2เนาะเดือนกุมภา67เด่นไปที่4แล้วก็5นะครับผมนะรอง2นี่รอง2 9แล้วก็8อันนี้ เอามาวางตามดับนะ อันนี้มันจะดับน้อยหน่อยอันนี้มันจะดับเยอะแต่มันชนเด่นอันนี้มันไม่ติดดับเลยก็เลยให้เป็นรองที่2นะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลแรกอยู่เนาะเราก็ยังหาตัวที่มันชัดเจนกว่านี้ ต้องรอดูเลขเด่นนะครับผมดูเลขเด่นด้วยดูเลขชนแต้มด้วย ประกอบกันนะครับผมเราจึงจะรู้ว่าตัวเด่น4กับ5นี้มันเด่นจริงไหม หรือว่า พอทำแล้วตัวรองนี่อาจจะกลับมาเด่น ซะเองนะเหมือนงวดนู้นจำได้ไหมนะครับบางท่านอาจจะจำได้ตอนแรก เด่นล่างชนที่ 6 ตัวเดียว แล้วทีนี้รองเยอะ จริงๆแล้วมันก็มา 6 1 นั่นแหละมันก็เด่นมันได้แล้วแต่ทีนี้ ว่ามันชนเยอะก็เลยไปหาตัวใหม่กลายเป็นว่ามาเด่น 9 รอง 6 ทีนี้9ไม่มามาเข้าที่ 6ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้น 4 กับ 5 นี้มันเป็นตัวเด่นตอนแรกที่เราชนกัน นะ รองลงมาแต่มันติดดับเป็น2นี่ก็ชน 7เหมือนกัน8ก็ชน7เหมือนกันแต่ติดดับเยอะ9ไม่ชนดับเลยก็เลยให้เป็นรองอีกทีหนึ่งก็ไม่แน่ พอทำไปทำมาเนาะหาตัวเด่นตัวอะไร4 กับ 5 นี้ อาจจะเป็นรองของพวกนี้ก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือไม่ก็อาจจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ค่อยๆพิจารณาไปค่อยๆหาตัวมาตัดตัวมาคัดเนาะ ครับผม ก็เก็บข้อมูลกันก่อนเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับผม เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า นะครับผม สวัสดีครับ